Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ BloodStrike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม BloodStrike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่น AK ให้ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันโดน nerf นะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือยิงขึ้น damage แต่ไม่เข้านะครับ มีใครเคยเป็นไหมปัญหานี้ ก็คือมันจะตายแล้วแหละ เรายิงโดนอะแต่ว่ามันยิงไม่ตาย damage ขึ้นนะ แต่มันยิงไม่ตาย เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นที่แบบกระสุนมัน delay เป็นที่ bug อะไรพวกนี้นะ ต่างชาติที่เขาบอกนะ เขาส่งเรื่องไปนะครับ คือมันหงุดหงิดมากขัดใจมากเลย ที่เป็นแบบเนี้ย
Zone has been redefined.
มันไม่พิ้ว
Taking hit! Enemy spotted! Using a bandage.
Double kill.
เอาปืนก่อนต้องใช้ปืนจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ว่าเป็นยังไง อาการที่ผมเจอนะ
Enemy spotted!
แต่ระยะใกล้ๆเนี่ย โอเคนะ ระยะไกลรู้สึกว่า
Taking hit! Using a bandage.
ระยะไกลมันมีปัญหานะครับ เจอละใช่วะหรือตาฝาดไม่รู้
Using a bandage. Enemy spotted! Taking hit! Enemy spotted!
จะลุม
Loadout airdrop incoming.
ดักไว้ก่อน
Enemy spotted. Taking hits.
อ๋อเจ็บ
Using a bandage.
เจ็บจัดๆอะไรจ๊ะ โอ้ย โอ้ยเจ็บ
Using a bandage.
เจ็บเวอร์ เจ็บเวอร์เลย อะไร
Mega kill!
Using a bandage.
The safe zone is shifting.
หมดหรือยังเนี่ย คือจะเล่นอยู่แค่ตีเดียวใช่ไหมกับเราเนี่ย ไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว เฮ้ยผมมีชุบตัวเองไหมเนี่ยไม่มี ข้างหน้ามีขายไหมอะ ต้องการมากเลยฮะตอนนี้ เดี๋ยวล้มมา งานงอก
Weapon here.
คือตอนนี้ผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันยิงแล้วมันแบบติดบั๊กอะ โอ้ย เสียววูบเลย ยิงทีเสียววูบครับ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวงั้นซื้อ UAV เช็คคนก็ได้ เฮ้ย ข้างหน้าผม
Enemy spotted! Taking hit! Head over here.
หมดยังอ่ะ
I'm down!
ไปช่วยเพื่อนก่อน แต่ตรงนี้ก็มีอ่ะ
Vortex blast engaged.
จัดตรงนี้แล้วกัน
Enemy spotted! Taking fire! Weapon here.
เอ้ยเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอานี้ โอ้โหมีสองฝั่งเลยเว้ย ดูดิ มา
Unstoppable!
Weapon here.
มาเถอะครับพี่น้อง
Weapon here.
ว่าแต่ไอตรงหินมันชุบตัวเองได้เหรอ
Enemy spotted!
Wicked sick!
ไม่ได้
Head to the target.
เฮ้ยข้างหน้ามี
Godlike.
Taking hit.
ห้องนู้นไม่ได้มา
Using a bandage.
โดดไปไหนแล้ว
I'm down.
เฮ้ยเพื่อนมันยิงเพื่อนอะ
Enemy spotted. Enemy hit.
ยิงเหรอยิงเหรอนั่นแหละ
Godlike.
สวยจัดการให้หมด เคลียร์ให้
Protection barrier up and running.
หมดยังอะ
Using a bandage.
3เอ้ยมีอยู่ 4,400 มัน 3,500 ได้ แล้ว
The safe zone has been redefined.
มาห้าวได้ตอนเนี้ย
Weapon here.
เอออะไร
Using a bandage. Weapon here.
เขาอยากลองของ ยิงเราไม่ล้มเราหันกลับไปล้มซะ เรียบร้อยเขาอ่อน
Weapon here.
เอาตรงนี้ก่อน ไม่มีหรอ มีแต่เงิน
UAV support called in.
มีแต่ ทอง มีแต่
This is a good spot. This is a good spot.
มีคนเหรอ
Weapon here. Enemy spotted!
อะไร
Taking hits! Enemy spotted!
Godlike.
อะไร
Enemy spotted!
อะไร
Godlike. Double kill.
ซ้ำหมดอ่ะ
Godlike.
อ๋อแน่อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย
Enemy spotted!
ไม่หมดอีก
The safe zone is shifting.
อ๋อ อีกตัวซะ
Enemy hit! Enemy spotted!
อะไรครับเนี่ยอะไรของเขาเนี่ยย่องมาทำไมเนี่ย
Godlike.
ไหนตรงข้างไอตัวข้างหลังที่ยิงผมเนี่ย
Taking hit. Head to the target.
ไปทั่ว มุดไปทั่ว
Godlike.
อ๋ออ๋อเจ็บเจ็บ เอาตก เอ้ย
Enemy spotted!
เนี่ย เมื่อกี้น็อกได้นะแต่ไม่ยอมน็อกอะ งงมากเลย
Using a bandage. Enemy spotted!
โอ๊ยต่อมือต่อไงแล้ว เออเฮ้ยมันอัปเดตแล้วเหรอมัน แก้เหรอ
Taking fire!
ยังนี่
Enemy spotted!
Godlike.
Enemy spotted!
<laughs>
Protection barrier. Enemy spotted!
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
The safe zone has been redefined.
Using a bandage.
มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วเราก็ไป
Weapon here.
เอากระสุนก่อน
Using a bandage.
โอ้กระสุน
Taking fire!
ไม่มีเว้ย
Weapon here.
อ้าว เลือดตรงไหนยิงเนี่ยฮะ
Enemy spotted! Enemy spotted!
Godlike.
Protection barrier taking hit!
สวยเลย ไม่
Enemy hit!
ดูให้
Enemy spotted! Weapon here.
ไม่ยอมมาสักทีเดี๋ยวไปหาแล้วกันพร้อมตายเสมอ
Weapon here.
Loadout airdrop incoming.
Target eliminated.
เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย
Enemy spotted!
The safe zone is shifting. Godlike.
Enemy spotted! Weapon here.
พร้อมตายเสมอเอ้ย
Using a bandage.
มันก็เริ่มติดบ่อยขึ้นนะ
Weapon here. Enemy spotted!
Godlike.
Revival kit here.
Double kill. Godlike.
หมดยัง
UAV support called in.
โอ้ โหโคตรเยอะ
This is a good spot.
เยอะจัด
Using a bandage.
ไปดิครับ คนอย่างเรามันสายบู๊อยู่แล้ว ไม่เคยกลัวอะไรหรอก ตายเป็นตาย ฟันต่อฟัน ตาต่อตา ฟันต่อฟัน
Enemy spotted!
ไปก่อนตัวหนึ่ง ตัวที่สอง
Godlike. Double kill. Godlike.
เผื่อมีคนมาแหลมชุบ อ๋อ ใครยิงอ่ะ อ๋อ
The safe zone has been redefined.
Using a bandage.
ตรงไหนครับเนี่ย
Enemy spotted!
ตึกนู่นเหรอ
Enemy spotted! Enemy spotted!
เอ้า ระวัง เพื่อนๆ ระวังไว้
I'm down! Enemy spotted!
อ๋อ
The safe zone is shifting.
Head to the target. Head to the target.
โดนไหมเนี่ย
Head to the target.
มาเราจะไม่ให้เพื่อนเหงา
Enemy spotted!
เราจะไม่ให้เพื่อนเหงา
Double kill. Godlike.
Taking fire! Weapon here.
เราจะไม่ให้เพื่อนเหงา
Using a bandage.
อยู่ใน อะไร
Enemy spotted!
อุ้ย เห็นนะ มีเมื่อกี้แบบเลือดไม่ลดด้วย
Using a bandage. Enemy spotted!
มีเลือดไม่ลดด้วยเมื่อกี้
Head to the target.
เห็นนะเหมือนกระสุนมันดีเลยจริงๆแหละ
Spotted! Protection barrier up and running.
Redefined. Godlike.
Enemy spotted!
อุ้ย เอ้า ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
Double kill. Godlike.
โอ้โห คิดว่าเพื่อน ชื่อมันนี่ไง ก็คิดว่าเพื่อน เฮ้ยแต่เราไม่มีปืนนะเนี่ย มีกล่องเอ้ยตอนนี้ มี กล่อง
Head to the target.
มีกล่อง ปืนอะไร โอ้ M4 ก็ได้วะ
Enemy spotted. Target eliminated. Enemy spotted.
อ๋อ
The safe zone has been redefined.
Taking fire. Enemy spotted.
โอ้ย
Zone is shifting.
Using a bandage.
โอ้ย เอ้า ชนะแบบงงๆ มันวนไปอีกตัวเลย แต่มันก็ยังมีเป็นอยู่บางจังหวะนะครับก็ลองสังเกตกันดูแต่ผมคิดว่าน่าเป็นบั๊กแหละอาจจะแก้ patch หน้าก็ได้เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ patch หน้าแหละมันอาจจะเป็น patch ใหญ่ด้วยไม่รู้ว่าเขาจะอัพ patch ใหญ่ตอนไหนนะครับอาจจะต้นเดือนหรือเปล่าปกติคือเขาอัพ patch ต้นเดือนนะเดือนละครั้งนะที่เขาอัพ patch อะที่เหลือ patch เล็กๆเขาก็อาจจะมีแก้บ้างอะไรพวกนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็รีวิวให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ